ก็สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับช่องช่างโจ๊ก Knife maker นะครับ นี่ก็ จากห่างหายกันไปนะครับ อย่างที่บอกว่าเอ่อ เปิดจองปลังห้าเล่มนะครับ วันนี้ก็ได้ปลังมาแปดเล่มนะ ทุกท่านโอนเงินตังโอนตังหมดแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆสำหรับการรอคอยนะครับที่ ล่าช้าก็เพราะว่าผ้าทรายนะครับ ผ้าทรายเนี่ยนัดกันไว้นะครับจะส่งในสัปดาห์ต้นเดือนแล้วก็ เขาขอเลื่อนนะครับเลื่อนมาในวันที่แปดที่เก้าเลยนะ ครับประมาณวันที่เก้านะครับเขาถึงส่งนะ ก็ ทำให้งานล่าช้านะครับต้องรองานเนาะก็เลยทำอย่างอื่นเล่นไปครับมีดเล็ก ห้าหกเล่ม นะครับ เป็นพวกยาคุดบุกโกะอย่างเงี้ยครับประมาณห้าหกเล่มนะครับก็ทำ ไม่ได้ขายครับก็พี่ๆแถบนี้ครับเขาสั่งกัน ก็เลยไม่ได้ลง ไม่ลงคลิปขายนะครับกันนี้ก็มา เป็นตัวขายจริงๆละ ก็มีทำฮามงฮามอนทำเล่นทำ อะไรไปแหละครับตามภาษานะครับรอผ้าทรายเนาะ ก็จะมีชุดของท่านอัยการนะครับมีสี่เล่มนะ มีปลัง compact นะครับ ตัว compact เนี่ย ก็ จะสั้นนะครับเก้านิ้วนะครับ มีสองเล่มนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าแสงได้ไหมเดี๋ยวผมปรับหน้าจอดีกว่า ครับก็จะมีตัว compact นะครับ เก้านิ้วนะครับราคาเดียวกันกับตัวใหญ่นะเดี๋ยวเทียบตัวใหญ่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ห่างกันเยอะนะครับราคาเดียวกันแต่ว่าราคา สัดส่วนนะครับของมีดมันต่างกันเยอะนะ ตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับ สิบสองนิ้วนะ สองพันสองครับแล้วก็จะเปิดแค่เดือนละห้าเล่มเท่านั้นนะ เดือนนี้ส่งไปแล้วเดือนนี้ครบแล้วนะครับก็จะเป็นเดือนหน้าเนาะตุลานะครับ เพียงแค่ห้าเล่มเท่านั้นนะ เออตัวนี้ราคาเดียวกันครับ compact เนาะ compact ก็คือสั้นนะครับสั้นลงนะครับเป็นงาน ที่ เน้นพกพาได้ดีกว่ากว่าตัวยาวนะ งานสวนงาน ต้นไม้งานอะไรเนี่ยก็จะแนะนำตัว compact มากกว่านะครับส่วนตัว ตัว full size เนี่ยหรือตัว ปลังตัวปกติเนี่ยครับมันจะยาวนะครับ ด้ามที่ยาวนะครับเห็นไหมเอ่ยครับเนี่ย องศาด้ามนะครับ ต่างกันจากตัว compact นะครับนิดนึงนะครับ ไม้เดียวกันนะครับประดู่แดงนะ สองพันสอง ครับ จะเปิดแค่เดือนละห้าเล่มเท่านั้นนะ ครับ ไม้เอ่อตัวคอมีดจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ด้าม สไตล์ช่างโจ๊กครับ มีความโค้งเว้าเนาะ เข้ากับอุ้งมือ นะครับ เห็นไหมครับนี่ มันจะโค้งเว้านะครับ เข้ากับอุ้งมือเรานะครับ ตัว full size เนี่ยทำหกเล่มนะครับ ก็ นี่แหละครับ <laughs> ก็จองกันมาห้าเล่มนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็เป็นจอง หลังมาอีกนะครับ เป็นหกเล่มก็แล้วกัน นี่ครับหกเล่มนี้นะครับ ไซส์เดียวกันนะครับไซส์เดียวกันเลย ก็จะมีของท่านอัยการนะครับ มีตัวซุยนั่นแหละ คือยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็รอ ซองพอซองมาก็ ส่วนตัวนี้นะครับ ที่บอกว่า สี่พัน นะครับ พร้อมซองเนาะ เป็นงานที่ fitting นะครับ ด้วยการตีทั้งหมดเลยที่บอกว่ามีห่วง ร้อยโซ่นะครับ มีกาด กาดที่เป็นรอยตีทั้งหมดเลยนะครับ ติดให้มันสอดคล้องกันทั้งหัวทั้งท้ายนะ ข้างหน้าด้วยนะครับ นี่ครับ เหล็กบาเลื่อยนะครับ จะออกสไตล์เปอร์เซียนิดๆนะ ประมาณนี้ครับ นี่นะ ไม่ได้ทำอีกนะครับ ไม่ต้องสั่งนะ ไม่ได้ทำอีกนะครับ มันกินเวลางานนะครับ สามสี่พันเนี่ยผมเอาไปทำปลังได้เยอะกว่านะครับ ก็จะเปิดงานใหม่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นโบวี่ ที่ใช้เอ่อเชือกพันคอนะครับ แล้วก็จะเคลือบด้วยเรซินนะ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ ตัว demo เนาะ เดี๋ยวจะทำให้มัน ตัวเคลือบตัวพันเนี่ยให้มันเสมอกันกับด้ามนะครับ แล้วก็จะเคลือบเรซินสีฟ้านะ แล้วก็ใบมีดเนี่ยยาว หกเจ็ด นิ้วครับ เหมาะในงานแคมป์ทั่วไปนะครับ หรืออาจจะทำ จะเปิดสิบเล่ม บางทีอาจจะเป็นตัว ตัวแคมป์เลยก็มีนะ เดี๋ยวจะทำออกมาบ้างนะครับ ที่หลังมันตรงนะครับ หลังตรง ไม่ได้ไม่ได้ทำคมหลอกอย่างนี้นะครับ ส่วนผิวก็จะทำเป็นผิวขาว อย่างนี้นะ หรือใครชอบผิวดำนี่เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ เอาไว้คุยกันหลังไมค์ดีกว่า สำหรับคนจองนะครับ ไม่มีวัสดุอื่นนะครับ อย่างคอเป็นเขากวางเขาควายอะไรเนี่ยไม่มีนะครับ มันหมดนะ เราก็จะทำตัวนี้แหละที่เป็น ให้มันดิบๆนะครับ อาจจะไม่ใช้ไม้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็น demo เนาะอย่างที่บอก คือเป็นตัวต้นแบบนะครับ จะทำออกมาขายดู อาจจะทำถ้าจองไม่ถึงสิบเล่ม อาจจะทำห้าเล่ม แล้วก็ทำแคมป์อีกห้าเล่มก็ได้นะ ก็จะเป็น สิบเล่มนะครับ ในคิวต่อไปนี้เลยนะ พูดเรื่องซองนะครับ ซองเนี่ยมีซับอยู่นะครับ ก็จะเป็นซอง อ่า universal นะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง ใบมีดนะครับ ใบมีดยาวไม่เกินเก้านิ้วก็ใส่ได้ครับ นี่อย่างนี้นะ นี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวละห้าร้อยครับ เป็นหนังควายนะครับ หนังหนานะ หนังค่อนข้างหนานะครับ นี่เลยครับ ใส่ได้นะครับ มีดเล่มนี้ยังใส่ได้เลยครับ เนี่ยนะครับ สามารถใส่มีดที่ใบไม่กว้าง กว้างไม่เกินสองนิ้วนะครับ แล้วก็ ความยาวไม่เกินเก้านิ้วนะครับ ใส่ได้ทุกเล่มเนาะ ก็จะเป็นก็เรียกในวงการก็จะเรียก ซองโซเบนี <laughs> นะฮะ ซอง universal นะครับ สามารถใส่ได้หมดเลยเนาะ ก็จะมีแบบไข่เด็กก็มีนะครับ แต่ว่าไข่เด็กมันแพงนะครับ เนี่ยไข่เด็กนะครับ เป็นวัสดุ พี วี ซี นะครับ เป็น ใช้ในงาน ซองปืนซองมีดนะครับ มีคลิปล็อกนะครับ ตัวนี้นะ เอ่อเปิดยังไงเอ่ย อ๋อมีคลิปตัวนี้นะครับ ดันนะครับ แล้วก็เปิด เดี๋ยวผมมีใจแป๊บนึงไม่ค่อยได้ใช้ อ๋อ นี่ครับ ดันนะครับ แล้วก็เปิด นะครับ สามารถใส่ในซองเอ่อสัมภาระซองเข็มขัดหรืออะไรนะครับ มันจะเป็นคลิปล็อกอย่างนี้นะ ล็อกลงมา ครับ ตัวนี้แพงหน่อยนะครับ ตัวนี้แปดร้อยบาทนะ ก็ ไม่แนะนำไม่แนะนำ ใครอยาก จะเนี่ยมันมันไม่เข้ากับตัวมีดนะครับ มันไม่ มันเหมาะกับหลับ พวก มีดที่เป็น เป็น ด้ามแบบ จี สิบ หรือว่าด้ามที่เป็นวัสดุสังเคราะห์มากกว่านะครับ เนี่ยล็อกนะครับ มันก็จะดึงไม่ออกนะครับ นี่ก็ปลดปลดล็อก ปลดล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกอย่างนี้ครับ มันจะมีคลิปล็อกตรงนี้นะ ครับ นี่ก็ใส่ได้นะครับ นี่ มันจะเหมาะสำหรับมีดที่เป็นเทคนิคมากกว่าเนาะ ไม่ค่อยคลาสสิกเท่าไหร่ ตัวนี้ค่อนข้างแพงนะครับ เจ็ดแปดร้อยก็ มี หมุดมีตาไก่มีอะไรเนี่ยครับ แต่ผมผมชอบอย่างนี้มากกว่านะครับสำหรับงานที่มันคลาสสิกกว่าเนาะมันเอ่อดูดูดีมีภูมิฐานนะครับ เหมาะสำหรับ เราชาวบ้านนะครับ เราใช้มีดทั่วไปเราไม่ได้ใช้แบบเทคนิคที่เป็นต่อสู้ที่เป็น ทหารหรือว่ายุทธภัณฑ์อย่างเงี้ยครับ มัน ก็ประมาณนี้ครับ งั้นจบคลิปไปแค่นี้นะครับช่างโจ๊ก Knife maker ลาไปก่อนสำหรับใครที่สนใจนะครับช่างโจ๊กจะเปิดโบวี่อย่างนี้นะครับโบวี่แบบ สไตล์ยังไง ดิบๆนะครับสไตล์ใช้งานที่มัน อยากเปลี่ยนความจำเจนะครับที่มันเป็นคอทองเหลืองอย่างนี้นะให้เป็นคอแบบพันเชือกแล้วก็ เคลือบด้วย เซรามิกเออไม่ใช่เซรามิก